ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการประวัติศาสตร์นอกรอบ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับบุคคลในประวัติศาสตร์จีนที่ถูกยกย่องว่าเป็นหมอที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในยุคสามก๊ก นั่นก็คือฮัวถัวครับ ชื่อนี้ใครที่ชอบอ่านนิยายสามก๊กหรือเล่นเกมสามก๊กคงจะคุ้นหูกันดีอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องราวของเขาที่เป็นจริงกับที่ถูกตกแต่งเติมแต่งในตำนานนั้น มีความแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ เริ่มกันที่ประวัติความเป็นมาของฮัวถัวกันก่อนนะครับ ฮัวถัวมีชื่อจริงว่าหัว ส่วนถัวเป็นชื่อเล่นหรือที่เรียกกันว่าจื่อครับ เขาเกิดในช่วงราวปีคศ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันออกตอนปลาย ที่จังหวัดเป่ยกัว หรือเปเกาในตอนนี้ ซึ่งอยู่ในเขตมณฑลอานฮุยในปัจจุบันนะครับ จากบันทึกในประวัติศาสตร์บอกว่าฮัวถัวตั้งแต่เด็กนั้นชอบอ่านหนังสือมาก โดยเฉพาะหนังสือเกี่ยวกับการแพทย์แบบจีนโบราณ เขาไม่ได้สนใจที่จะเข้าราชการหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรสูงส่งเท่าไหร่ แต่กลับมุ่งมั่นศึกษาด้านการรักษาโรค และช่วยเหลือคนป่วยเป็นหลักครับ ในยุคสมัยนั้นนะครับ ประเทศจีนกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่มีสงครามและความวุ่นวายมากมาย ราชวงศ์ฮั่นกำลังจะล่มสลาย มีขุนศึกเจ้าถิ่นต่างคนต่างแย่งชิงอำนาจกัน ซึ่งก็คือช่วงที่เราเรียกกันว่ายุคสามก๊กนั่นเองครับ ในช่วงเวลาแบบนี้ ผู้คนต่างประสบความทุกข์ยากมากมาย ทั้งจากสงคราม ความอดอยากและโรคระบาดต่างๆ ฮัวถัวจึงได้เดินทางไปรักษาคนไข้ตามท้องถิ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนจน คนรวย ขุนนาง หรือชาวบ้านธรรมดา เขาก็รักษาทุกคนเท่าเทียมกันครับ สิ่งที่ทำให้ฮัวถัวโดดเด่นที่สุดก็คือความสามารถในการวินิจฉัยโรคที่แม่นยำมากครับ มีเรื่องเล่าหลายเรื่องที่บันทึกไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์สามก๊กหรือซานกัวจื้อ ว่าฮัวถัวสามารถดูอาการภายนอกของคนไข้แล้ว บอกได้เลยว่าเป็นโรคอะไร ต้องรักษาอย่างไร บางครั้งเขาจะใช้การดูชีพจร และสังเกตอาการต่างๆ อย่างละเอียดถี่ถ้วน แล้วก็บอกได้ว่าคนไข้มีปัญหาที่อวัยวะไหนภายในร่างกาย ซึ่งในสมัยนั้นนับว่าเป็นความรู้ที่สูงมากทีเดียวครับ วิธีการรักษาของฮัวถัวนั้นมีหลายแบบนะครับ แบบแรกที่เขาใช้กันบ่อยก็คือการใช้ยาสมุนไพร เขามีความรู้เรื่องสมุนไพรจีนมากมาย และรู้วิธีผสมยาให้เหมาะสมกับอาการของผู้ป่วยแต่ละคน บางครั้งก็ใช้การฝังเข็ม หรือการนวดบำบัดตามแนวทางการแพทย์แบบจีน นอกจากนี้ฮัวถัวยังแนะนำให้ผู้ป่วยออกกำลังกายด้วยท่าที่เขาประดิษฐ์ขึ้นเอง ที่เรียกว่าวูชินสี่หรือการเล่นแบบห้าสัตว์ครับ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่าทางของสัตว์ห้าชนิดคือ เสือ กวาง หมี ลิง และนก เชื่อว่าจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและไหลเวียนของพลังงานในร่างกายดีขึ้นครับ แต่สิ่งที่ทำให้ฮัวถัวโด่งดังที่สุด และกลายเป็นตำนานไปเลยก็คือเรื่องของการผ่าตัดครับ ในบันทึกทางประวัติศาสตร์บอกว่าฮัวถัวเป็นคนแรก ๆ ในจีนที่ใช้ยาสลบในการผ่าตัด เขาพัฒนายาสลบชนิดหนึ่งที่เรียกว่ามาเฟยสาร ซึ่งแปลว่าผงกัญชาเมา เป็นการผสมระหว่างสมุนไพรหลายชนิด รวมถึงกัญชาและสารจากพืชอื่น ๆ ที่มีฤทธิ์ทำให้หมดความรู้สึกครับ เมื่อผู้ป่วยดื่มยาชนิดนี้ไปแล้ว ก็จะหลับและไม่รู้สึกเจ็บปวด ฮัวถัวก็จะทำการผ่าตัดเอาเนื้องอกออก ตัดไส้ติ่ง หรือแม้กระทั่งทำการผ่าตัดในช่องท้องก็มีบันทึกไว้ครับ มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจหลายเรื่องเกี่ยวกับความสามารถของฮัวถัวนะครับ เรื่องหนึ่งที่โด่งดังมากก็คือการรักษาขุนนางชื่อเฉินเต็ง เฉินเต็งเป็นคนสำคัญในยุคนั้น แต่เป็นโรคปวดศีรษะรุนแรงมานานหลายปี ฮัวถัวตรวจดูแล้วบอกว่าในสมองของเฉินเต็งมีก้อนเนื้อผิดปกติที่ต้องผ่าตัดออก แต่เฉินเต็งกลัวการผ่าตัดเลยไม่ยอมให้ทำ ท้ายที่สุดเฉินเต็งก็เสียชีวิตลงด้วยอาการที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ทำให้เห็นว่าฮัวถัวมีความรู้เรื่องโรคภายในสมอง และกล้าที่จะเสนอการรักษาแบบที่ในยุคนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่กล้าหาญและก้าวหน้ามากครับ อีกเรื่องหนึ่งที่มีบันทึกไว้ก็คือการรักษานายพลคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บจากลูกศรพิษ ฮัวถัวตรวจดูแล้วบอกว่าพิษได้ซึมเข้าไปในกระดูกแล้ว ต้องผ่าเนื้อและขูดกระดูกออกถึงจะหายได้ เรื่องนี้เชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวในนิยายสามก๊กว่าฮัวถัวได้ผ่าตัดให้กวนอูที่ถูกลูกศรพิษแทงที่แขน โดยกวนอูนั่งเล่นหมากรุกอยู่ด้วยซ้ำขณะที่ฮัวถัวขูดกระดูกพิษออก แต่เรื่องนี้นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นเรื่องแต่งเติมขึ้นมาในนิยายครับ เพราะในบันทึกประวัติศาสตร์จริงไม่มีหลักฐานว่าฮัวถัวเคยพบกับกวนอูหรือรักษาเขาจริง ๆ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าชื่อเสียงของฮัวถัวนั้นโด่งดังมากจนถูกนำมาใส่ในนิยาย เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือและความตื่นเต้นให้กับเรื่องราวครับ ชีวิตส่วนท้ายของฮัวถัวนั้นค่อนข้างน่าเศร้านะครับ เรื่องราวมีว่าเจ้าเล่โจโฉซึ่งเป็นขุนศึกที่มีอำนาจมากในยุคนั้น เป็นโรคปวดศีรษะรุนแรงเรื้อรัง ฮัวถัวถูกเรียกตัวมารักษา และบอกโจโฉว่าโรคนี้รักษาไม่หายด้วยยาธรรมดา ต้องผ่าเปิดกะโหลกศีรษะ แล้วผ่าตัดเอาส่วนที่เป็นปัญหาออกถึงจะหายขาด แต่โจโฉซึ่งเป็นคนที่หวาดระแวงและสงสัยคนอื่นง่ายมากนั้น คิดไปเองว่าฮัวถัวคงได้รับการว่าจ้างมาฆ่าตัวเอง โดยแกล้งทำเป็นมาผ่าตัดรักษา โจโฉโกรธมากเลยจับฮัวถัวใส่คุกทันทีครับ ระหว่างที่ถูกขังคุกนั้น ฮัวถัวพยายามจะส่งหนังสือบันทึกความรู้ทางการแพทย์ทั้งหมดของเขาให้กับคนอื่นต่อไป แต่คนที่เขาให้หนังสือไปนั้นกลัวว่าจะเดือดร้อนตามมาจากโจโฉ เลยเอาหนังสือไปเผาทิ้งเสีย ความรู้อันล้ำค่าทางการแพทย์ของฮัวถัวจึงสูญหายไปกับเขา ฮัวถัวเสียชีวิตในคุกราวปีคศ สองร้อยแปด เมื่ออายุ หกสิบ กว่าปี จากบันทึกบอกว่าโจโฉต่อมาก็เสียใจมากที่ฆ่าฮัวถัวไป โดยเฉพาะเมื่อลูกชายของเขาเองป่วยหนัก และไม่มีหมอที่ไหนรักษาได้ ทำให้โจโฉรู้สึกผิดว่าถ้ายังมีฮัวถัวอยู่คงจะช่วยลูกเขาได้ครับ หลังจากที่ฮัวถัวเสียชีวิตไปแล้ว ชื่อเสียงของเขากลับยิ่งโด่งดังขึ้นเรื่อยๆครับ ผู้คนในจีนเริ่มยกย่องเขาเป็นเทพเจ้าแห่งการแพทย์และศัลยกรรม มีศาลเจ้าสร้างขึ้นเพื่อบูชาฮัวถัวในหลายแห่งทั่วประเทศจีน ชาวบ้านเชื่อว่าการไหว้ขอพรจากฮัวถัวจะช่วยให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ หมอหลายคนก็อ้างว่าได้รับการถ่ายทอดวิชาจากสำนักของฮัวถัว แม้ว่าหนังสือตำราของเขาจะสูญหายไปแล้วก็ตามครับ ในวัฒนธรรมจีนนั้นฮัวถัวกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเลิศทางการแพทย์ไปแล้วครับ หมอที่เก่งมากๆ มักจะถูกเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนฮัวถัวยุคใหม่ มีคำพูดที่ว่าฮัวถัวกลับมาเกิดอีกรอบ หรือฮัวถัวกองโลกเมื่อพูดถึงหมอที่มีฝีมือยอดเยี่ยมครับ ในหนังสือนิยายและละครเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับยุคสามก๊กฮัวถัวมักจะถูกนำเสนอในแง่ของคนดีที่มีความสามารถพิเศษ บางครั้งถูกเติมแต่งให้มีความสามารถเหนือธรรมชาติอีกด้วยครับ มีตำนานหลายเรื่องที่เกี่ยวกับฮัวถัวที่แพร่หลายในท้องถิ่นต่างๆ ของจีนนะครับ บางเรื่องบอกว่าฮัวถัวสามารถรักษาคนที่ใกล้ตายให้กลับมามีชีวิตได้ บางเรื่องก็บอกว่าเขาสามารถมองเห็นผ่านร่างกายของคนเหมือนมีสายตาทิพย์ได้ บางเรื่องก็บอกว่าเขาสามารถใช้ยาสักอย่างเดียวรักษาโรคได้หมดทุกอย่างครับ แน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงตำนานที่ถูกเติมแต่งขึ้นมา เพื่อสะท้อนความเคารพนับถือที่ผู้คนมีต่อฮัวถัวครับ ไม่ใช่เรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องถิ่นบางแห่งมีความเชื่อว่าฮัวถัวเคยมาเยือนและรักษาคนไข้ที่นั่น จึงมีการตั้งชื่อสถานที่หรือสิ่งของต่างๆ ตามชื่อของเขา เช่นมีถ้ำฮัวถัว บ่อน้ำฮัวถัว ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่ที่เขาเคยใช้รักษาคนไข้ หรือหาสมุนไพร น้ำในบ่อบางบ่อก็เชื่อกันว่ามีคุณสมบัติรักษาโรคได้เพราะฮัวถัวเคยใช้น้ำจากที่นั่นผสมยาครับ แต่สิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นความเชื่อและตำนานท้องถิ่นมากกว่าจะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์รับรองนะครับ ยาสลบมาเฟยสารของฮัวถัวนั้น กลายเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงมากในประวัติศาสตร์การแพทย์จีนครับ แม้ว่าสูตรที่แท้จริงจะสูญหายไปตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว แต่หมอในยุคหลังก็พยายามทดลองผสมสมุนไพรหลายชนิด เพื่อหวังจะสร้างยาสลบที่ใกล้เคียงกับของฮัวถัวขึ้นมาใหม่ มีการศึกษาสมุนไพรจีนหลายชนิดที่อาจจะเป็นส่วนผสมของมาเฟยสาร เช่น กัญชา ดอกมะลิลิง เห็ดบางชนิด และพืชที่มีฤทธิ์ระงับประสาทครับ แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถทำให้ได้เหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าสูตรที่แท้จริงนั้นหายไปกับฮัวถัวแล้วครับ การที่ฮัวถัวใช้ยาสลบในการผ่าตัดนั้น ถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่มากในยุคสมัยนั้นครับ ในโลกตะวันตกยาสลบที่ใช้ในการผ่าตัดอย่างแพร่หลาย เริ่มมีในศตวรรษที่ สิบเก้า เท่านั้น แต่ฮัวถัวใช้มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สอง หรือ สาม แล้ว นั่นแสดงว่าเร็วกว่าประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปีเลยทีเดียวครับ แต่น่าเสียดายที่ความรู้นี้ไม่ได้ถูกสืบทอดต่อไปอย่างเป็นระบบ ทำให้การแพทย์จีนในยุคหลังๆ ไม่ค่อยมีการพัฒนาด้านศัลยกรรมเท่าไหร่ เพราะขาดตำราและความรู้จากฮัวถัวที่สูญหายไปนั่นเองครับ นอกจากความสามารถด้านการรักษาแล้ว ฮัวถัวยังมีปรัชญาในการดูแลสุขภาพที่น่าสนใจด้วยครับ เขาเชื่อว่าการป้องกันโรคสำคัญกว่าการรักษา ดังนั้นเขาจึงสอนให้ผู้คนรู้จักการดูแลตัวเองให้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารที่เหมาะสม การออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยท่าวูชินสี่ การพักผ่อนให้เพียงพอ และการรักษาสมดุลของพลังงานในร่างกายหรือที่เรียกว่าฉี ในแนวคิดจีนโบราณ เขาคิดว่าถ้าทำสิ่งเหล่านี้ได้ดีก็จะไม่ค่อยป่วยครับ แนวคิดแบบนี้ค่อนข้างทันสมัยเลยนะ ถ้าคิดดู เพราะปัจจุบันเราก็ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันเช่นกันครับ
มีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับฮั่วถัวครับ ว่าเขาเคยรักษาคนไข้คนหนึ่งที่มาหาเขาด้วยอาการปวดท้องมาก ฮั่วถัวตรวจดูแล้วรู้ว่าภายในท้องมีเนื้องอกก้อนใหญ่ ต้องผ่าตัดออกเท่านั้น เขาให้คนไข้ดื่มยามาเฟสารจนหลับสนิท แล้วก็ทำการผ่าท้องเอาเนื้องอกออกมาเย็บแผลเรียบร้อย พอคนไข้ตื่นขึ้นมา ก็พบว่าอาการปวดหายไป และมีแผลที่ท้องที่ถูกเย็บเรียบร้อยแล้ว ภายในไม่กี่สัปดาห์คนไข้ก็หายดีกลับมามีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม เรื่องแบบนี้บอกถึงทักษะการผ่าตัดที่สูงมากของฮั่วถัวครับ ในยุคที่ไม่มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยเลย แต่เขาก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าในเรื่องราวของฮั่วถัวนั้น มีทั้งส่วนที่เป็นประวัติศาสตร์จริง และส่วนที่เป็นตำนานหรือนิยายที่แต่งเติมขึ้นมา ส่วนที่เป็นประวัติศาสตร์จริงก็คือฮั่วถัวเป็นหมอที่มีความสามารถสูงมากในยุคสามก๊กจริง ๆ เขามีความรู้ด้านสมุนไพร การวินิจฉัยโรค และการผ่าตัดที่ก้าวหน้ามาก เขาพัฒนายาสลบและใช้ในการผ่าตัด เขาสอนการออกกำลังกายด้วยท่าวูชินสี และเขาถูกโจชัวจับขังแล้วเสียชีวิตในคุก หนังสือบันทึกความรู้ของเขาสูญหายไป สิ่งเหล่านี้มีบันทึกในหนังสือประวัติศาสตร์อย่างซ่านกัวจื้อที่เขียนโดยเฉินโช ซึ่งเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือครับ ส่วนที่เป็นตำนานหรือเรื่องแต่งก็มีหลายอย่าง เช่นเรื่องที่ว่าฮั่วถัวผ่าตัดให้กวนอูขูดกระดูกพิษออกขณะที่กวนอูนั่งเล่นหมากรุกเฉยๆ เรื่องนี้ไม่มีในบันทึกประวัติศาสตร์จริง มีแต่ในนิยายสามก๊กที่เขียนโดยหลัวกวนจงในศตวรรษที่ สิบสี่ ซึ่งหลายร้อยปีหลังจากเหตุการณ์จริง นอกจากนี้เรื่องที่ว่าฮั่วถัวมีความสามารถเหนือธรรมชาติ มองทะลุร่างกายได้ รักษาคนตายให้กลับมามีชีวิตได้ ก็เป็นเรื่องแต่งที่ถูกสร้างขึ้นในยุคหลังเพื่อยกย่องเขาให้เป็นเหมือนเทพเจ้าครับ ความจริงก็คือฮั่วถัวเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถสูงมากในด้านการแพทย์ เขาไม่มีพลังวิเศษอะไร แต่ความรู้และทักษะของเขานั้นก้าวหน้ากว่ายุคสมัยของเขามาก จนทำให้คนในยุคหลังรู้สึกว่ามันเหลือเชื่อ และเริ่มเติมแต่งเรื่องราวให้มหัศจรรย์ยิ่งขึ้นไปอีก การที่คนจีนยกย่องฮั่วถัวเป็นเทพเจ้าแห่งการแพทย์นั้น ก็เป็นการแสดงความเคารพนับถือ และรำลึกถึงผลงานของเขาที่ยิ่งใหญ่ครับ แม้ว่าตัวเขาเองคงไม่ได้ต้องการให้คนมาบูชาเหมือนเทพเจ้า แต่แค่อยากช่วยรักษาคนไข้ให้หายจากโรคภัยเท่านั้นเอง
ในปัจจุบันนี้ชื่อของฮั่วถัวยังคงมีชื่อเสียงอยู่ครับ มีโรงพยาบาลและคลินิกหลายแห่งในจีนที่ตั้งชื่อตามเขา มียาและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ใช้ชื่อของเขาเป็นเครื่องหมายการค้า มีละครและภาพยนตร์ที่นำเรื่องราวของเขามาสร้าง และมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการแพทย์แบบจีนโบราณ ที่อ้างอิงถึงแนวทางของฮั่วถัวอยู่เสมอครับ แม้ว่าจะผ่านมาเกือบ สองพัน ปีแล้ว แต่อิทธิพลของเขาต่อวงการแพทย์จีนยังคงอยู่ สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดก็คือการที่ความรู้อันมีค่าของฮั่วถัวสูญหายไปครับ ถ้าหนังสือของเขายังอยู่ คงจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนาการแพทย์ในยุคหลัง ทั้งการแพทย์จีนและการแพทย์โลกด้วย เพราะเขามีความรู้ที่ก้าวหน้ามากในเรื่องยาสลบและการผ่าตัด ซึ่งเป็นสิ่งที่โลกตะวันตกใช้เวลาอีกนานมากกว่าจะพัฒนาได้ ถ้าความรู้นี้ถูกสืบทอดต่อมาได้ ประวัติศาสตร์การแพทย์ของโลกอาจจะแตกต่างไปจากที่เป็นอยู่ก็เป็นได้ครับ ยุคสมัยที่ฮั่วถัวมีชีวิตอยู่นั้นเป็นยุคที่มีความวุ่นวายมากครับ ผู้คนต่างประสบทุกข์จากสงครามและโรคภัย ในช่วงเวลาแบบนั้น การมีหมอที่มีความสามารถสูงอย่างฮั่วถัวก็เป็นความหวังของผู้คนมากทีเดียว เขาเป็นคนที่ไม่เห็นแก่เงินทองหรือตำแหน่ง แต่ทุ่มเทชีวิตไปกับการช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วย ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่รักและเคารพนับถือจากผู้คนตลอดมาครับ การเสียชีวิตของฮั่วถัวก็เป็นบทเรียนเรื่องราวที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ เขาตายเพราะความหวาดระแวงและความไม่ไว้วางใจของผู้มีอำนาจอย่างโจโฉ โจโฉกลัวว่าจะถูกฆ่าจึงฆ่าคนที่จะช่วยเขาเสียก่อน สุดท้ายก็ทำให้สูญเสียทั้งชีวิตของคนดี และความรู้อันมีค่าไป ถ้าโจโฉไว้ใจฮั่วถัวและให้เขาทำการรักษา บางทีอาจจะหายจากโรคได้ก็ได้นะครับ แต่ความกลัวและความหวาดระแวงทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดและสูญเสียโอกาสนั้นไปตลอดกาล เรื่องราวของฮั่วถัวจึงเป็นทั้งเรื่องราวของความยิ่งใหญ่และความน่าเศร้าในเวลาเดียวกันครับ ยิ่งใหญ่ในแง่ของความรู้ความสามารถที่เขามี และการที่เขาทุ่มเทชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น น่าเศร้าในแง่ที่ว่าเขาต้องตายอย่างไม่เป็นธรรม และความรู้ของเขาสูญหายไปทำให้โลกเสียโอกาสในการพัฒนาการแพทย์ที่อาจจะช่วยชีวิตคนได้มากมายในยุคต่อมาครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับฮั่วถัวก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเลิศทางการแพทย์ ของความเมตตากรุณาที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ และของความรู้ที่มีค่าที่อาจจะสูญหายไปได้ ถ้าไม่มีการบันทึกและส่งต่อให้ดีครับ เรื่องราวของเขาสอนเราให้เห็นความสำคัญของการดูแลและเก็บรักษาความรู้ไว้ให้คนรุ่นหลัง และยังสอนเราให้เห็นว่า คนดีที่มีความสามารถสูง ก็อาจจะประสบชะตากรรมที่ไม่ดีได้ เพราะสถานการณ์รอบตัวหรือความไม่เข้าใจของคนอื่นครับ วันนี้เราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับฮั่วถัว หมอในตำนานยุคสามก๊ก ตั้งแต่ประวัติความเป็นมา ความสามารถที่โดดเด่นในการวินิจฉัยและรักษาโรค การพัฒนายาสลบและการผ่าตัดที่ก้าวหน้ามาก การสิ้นชีวิตอย่างน่าเศร้าในคุกของโจโฉ ไปจนถึงการกลายเป็นตำนานและถูกยกย่องเป็นเทพเจ้าแห่งการแพทย์ในวัฒนธรรมจีนครับ เราได้เรียนรู้ว่าส่วนไหนของเรื่องราวเป็นความจริงทางประวัติศาสตร์ และส่วนไหนเป็นการแต่งเติมขึ้นมาในภายหลัง หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวน่าสนใจเรื่องนี้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวประวัติศาสตร์นอกรอบในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า